นี่แหละคือที่มาของคำว่าว่าวแล้วว่าวอีก
โอ้ ยิงเอา ยิงว่าวอีก ยิง เอา หายละ
เมื่อผมพยายามจะเอาตัวรอดนี่แหละคือสิ่งที่เกมส่งมาให้กับผม วงเล็บเกมเวร
โอ้แมงกะพรุนตัวนี้อีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะผู้ชมนะตัวนี้ โอ้ย โอ้ยยังไม่มีอะไรให้กินเลย
นี่แหละคือสาเหตุที่ผมเกลียดหอก
โอ้ยจะตายเออโอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็มา
นี่แหละคือผมที่ยังไม่ชินกับความเร็วแสง
แม่ไอฉลามตัวนี้เล่นสนุกจริงเลยเปิด skill แล้วว่ายโคตรไวเลยดูดิโอ้ โอ้ โอ้
นี่แหละเกมเล่นเพลินเพลิน
เกมเล่นนานๆอะไรเงี้ย นะไม่ต้องเกมซีเรียสอะไรไม่ต้องซีเรียสเหมือนพวก Free Fire อาร์ วี อ่ะแต่ตอนนี้ผมจะตายแล้ว เออไม่มีทางเข้าเลยเนี่ยโอ้ยเรือดำน้ำอื้อหือเจ็บ อือหือ โอ้โหพังไม่ได้ตายอย่างไรวะเนี่ย อย่างอะไรวะเนี่ย โอเค โอ้โหมีโดนยิงเลยเอา เกมนี้มันเล่นได้เพลินมากเลยนะ คือแบบใครคิดว่ามันเป็นเกมมันจะอ่อนอะไรเงี้ยโอ้ลองมาเล่นดูนะผู้ชม นะคงจะชอบอะนะ